สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้นะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ เป็นไฟฉาย 2 in 1 Spotlight นะครับในตัวก็คือสามารถเป็นไฟฉายแบบทั่วไปได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโหมด ต้องการซูมแสงนะครับ ระยะไกลได้ถึง1,000 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปของร้านเรา TK70 นะครับ หลอดใหม่อัปเกรดล่าสุดนะฮะมีความสว่างกว่าตระกูล T6 ตระกูล L นะครับ มีความสว่างกว่ารุ่นเก่าๆพวกนี้หลายเท่าตัวนะครับ เป็นหลอดเทคโนโลยีระดับแนวหน้าและต้นๆของวงการเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยี LED 4 คอหรือ 4 แกนนะครับ 4 แกนก็คือว่าภายใน 1 ดวงจะมี LED ย่อยอยู่ถึง 4 ดวงนะครับ ซึ่งเพิ่มความสว่างให้กับไฟตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดวงไฟตรงนี้ทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะ ตัวนี้ถือว่ามีความแข็งแรงมากเลยครับ ทนทานร่วงก็ไม่พังนะครับ แต่น้ำหนักเบา ซึ่งแตกต่างจากไฟฉายปกติที่ทำจากพลาสติกนะฮะ ตัวนี้ร่วงลงมานี่มีโอกาสแตกเสียหายได้เยอะนะครับ ตัวนี้มีความโดดเด่น ที่สำคัญตัวนี้สามารถแทนเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาไปชาร์จโทรศัพท์ของท่านได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้งานโทรศัพท์ใช้ไฟฉายตอนที่ออกเดินทางล่าสัตว์หรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็โทรศัพท์ของท่านเนี่ยแบตหมดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถนำมาใช้เพื่อชาร์จแบตสำรองได้นะครับ สายรัดคุณภาพดีปรับได้ครับ เข้ากับขนาดทุกศีรษะนะครับ สวมใส่สมดุลนะฮะน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ที่สำคัญสามารถกันน้ำได้ด้วย ชาร์จได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นชาร์จกับpower bank ชาร์จกับโน้ตบุ๊ก ชาร์จในรถ หรือชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ จุดเด่นของ USB ชาร์จอีกข้อหนึ่งก็คือมีความเสถียรนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยในการชาร์จที่มากกว่าการชาร์จแบบเก่านะวันนี้ร้านพิเศษแถมถ่านของแท้นะครับลิเธียมไอออนความจุสูง ใช้ได้ทั้งคืนเลยนะฮะตรงนี้แถมให้อีก 3 ก้อนนะครับ สนใจทักมาแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่ หรือแจ้ง หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ